สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาสวัสดี <coughs> มากล่าวคำว่าสวัสดีตอนเช้าค่ะ ขอให้เพื่อนๆเฮงๆดังๆ ปังๆ รวยๆ ทุกคนนะคะ วันนี้ออกเดินทางแล้วจ้า ทำงานค่ะ ไปทำงานค่ะเพื่อนๆ วันนี้ออกแต่เช้าหน่อย ชมวิวข้างทางนะคะ ชมวิวข้างทางเด้อเพื่อนๆ ส่งงานจากสามนาทีก่อน ส่งงานทุกวันค่ะ ตอนเช้านะคะ วันนี้ท้องฟ้าก็โปร่งใสนะคะ อากาศเริ่มเย็นนิดนึงนะคะพี่น้อง ไปค่ะ ไปเรื่อยๆ ชมวิวทิวทัศน์ข้างทางนำกันนะคะ สวยไหมคะ ใครๆที่ยังไม่ผ่านก็ขอให้ผ่าน เร็วๆนะคะ ขอให้ได้เครื่องมือ สร้างรายได้นะคะ ก็ขอให้เฮงๆ ดังๆ ปังๆ ทุกคนค่ะ อันนี้ก็ กำลังเดินทางไปทำงานนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ไปเรื่อยๆ บ่ต้องรีบร้อน บ่ขี่เร็วจ้ะ ขี่ช้าๆ ชมวิวทิวทัศน์ไปนั่นล่ะ ออกหาแต่ละลูกค้าแต่ละมื้อแต่ละเว็น อยู่ในปานใดก็ได้ไปเด้อพี่น้อง ในภูในผาในป่าอ้อยป่ามันได้ไปหมด รถก็เริ่มจะจะได้ซ่อมแล้วล่ะ รถก็สิได้เข้าอู่เลยล่ะ เหมือนเบรก เหมือนเบรกบ่บ่ค่อยดีแล้ว หาเงินอีกจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เหมือนเบรกด้านน่ะ ถึงเวลาก็จะซ่อมแซมเนาะ อิหยังก็ได้ ก็ไปค่ะ ไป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  ไปเรื่อยๆ แล้วก็ถึงเป้าหมาย ก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกันกับเฮาเฮ็ดคลิปนี่แหละ เหมือนกันกับเฮาเฮ็ดอัน คลิป เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ บ่ต้องรีบดอก ถ้ารีบมันเหนื่อย อย่าฝืน ถ้าฝืนมันเหนื่อยค่ะ